หลายปีมานี้มีเกมอวกาศของหลายผู้พัฒนาที่แสดงถึงความทะเยอทะยานในตัวเกมของตนเอง ที่แสดงออกมาให้เหล่าเกมเมอร์นั้นได้เห็น ดึงดูดความสนใจของเหล่าเกมเมอร์ไม่มากก็น้อย เมื่อเร็วๆนี้ก็มีอีกหนึ่งเกมที่น่าสนใจและดึงดูดอย่างมากอย่าง Starfield วันนี้เราจึงอยากพูดถึงเหล่าเกมอวกาศสุดทะเยอทะยาน โดยเราจะยกตัวอย่างเกมอวกาศสุดทะเยอทะยานมาสองเกม ที่แสดงออกอย่างชัดเจนในตอนโปรโมทเกมแนะนำเกม ว่าตัวเองนั้นทะเยอทะยานมากแค่ไหน และตอนสุดท้ายเราจะมาพูดถึง Starfield ความเป็นไปได้ของระบบต่างๆภายในเกมว่าเป็นไปได้มากแค่ไหน หากทุกคนพร้อมแล้วไปรับชมกันเลยครับ Star Citizen เกมขับยานอวกาศสุดทะเยอทะยานของ Robert Space Industry หรือ Crown Imperial Game และ director อย่าง Chris Roberts ที่เคยพัฒนาซีรีส์เกมในตำนานอย่าง Wing Commander และได้เริ่มต้นโปรเจกต์นี้ในปี สองพันสิบสอง ใน Kickstarter เพื่อระดมทุนมาทำเกม สำหรับเกมนี้ผู้พัฒนาอย่าง Chris Roberts ได้นำเสนอออกมาว่าเป็นเกมขับยานอวกาศและการต่อสู้ที่สมจริง ให้อิสระกับผู้คนที่สามารถทำได้ทุกอย่าง เป็นได้ทุกอย่าง สามารถออกสำรวจได้อย่างอิสระ กับดาวนับเป็นพันๆดวง มียานอวกาศลำใหญ่ที่ขับได้หลายคนโดยแบ่งกันทำหน้าที่บังคับ สามารถปรับแต่งยานอวกาศได้ คุณสามารถเป็นพ่อค้า คนขุดแร่ หรือเป็นเจ้าสัวก็ยังได้ แถมยังพูดถึงระบบเศรษฐกิจภายในเกมที่มีความหลากหลาย ผันผวนไปตามความต้องการของตลาดณตอนนั้น นอกจากนั้นเรายังสามารถหยิบปืนขึ้นมาต่อสู้หรือเป็นโจรสลัดอวกาศไปปล้นยานอวกาศลำอื่นก็ยังได้ ตัวเกมเป็นเกม multiplayer และยังมีโหมด single player ที่เป็นโหมดเนื้อเรื่องแยกอีกด้วย ต้องบอกก่อนว่าทั้งหมดนี้ไม่ได้อยู่ใน Kickstarter ตั้งแต่แรก แต่เป็นการเพิ่มเติมขึ้นมาเรื่อยๆของทางทีมงานและทาง Chris Roberts เอง ที่แสดงถึงจุดยืนว่าเกมนี้จะต้องเป็นเกมที่ดีที่สุด และเราจะมาพูดถึงความคาดหวังของเกมเมอร์ต่อเกมนี้ว่าเป็นอย่างไร จริงๆเราสามารถพูดได้เลยว่าเกมเมอร์นั้นคาดหวังไว้สูงมาก เนื่องจากตั้งแต่ระดมทุนในปี สองพันสิบสอง ใน Kickstarter เกมนี้ก็กวาดเงินระดมทุนไปถึง สอง ล้านเหรียญสหรัฐในปี สองพันสิบสาม ก็แสดงให้เห็นว่าเกมเมอร์นั้นสนใจเกมนี้และคาดหวังไว้สูงมาก ถึงอย่างนั้นตลอด สิบ ปีที่ผ่านมา เกมก็ยังไม่ได้วางขายอย่างเป็นทางการซะด้วยซ้ำ ตัวเกมยังอยู่ในขั้นพัฒนา แต่เราก็สามารถเข้าไปเล่นได้โดยการซื้อยานอวกาศ หรือเรียกง่ายๆว่าเป็นการ support ผู้พัฒนาเพื่อเข้าไปเล่นเกมที่ยังไม่เสร็จหรืออยู่ระหว่างพัฒนานั่นเอง ถึงอย่างนั้นในปัจจุบันตัวเกมก็จะเปิดให้เล่นในโหมด multiplayer ที่มีระบบต่างๆ ที่เขาพูดมาหลายระบบที่สามารถทำได้จริงและเห็นได้ชัด อย่างระบบขับยานอวกาศและการต่อสู้ที่สมจริง ต้องบอกว่ามี Impact และน่าเล่นมากทีเดียว และยังมีการเพิ่มยานพาหนะต่างๆ จำพวกรถขนทรัพยากรหรือรถวิ่งบนดวงดาว แต่ถึงอย่างนั้นตัวเกมก็ยังมีปัญหาบั๊กต่างๆมากมาย เพราะว่าตัวเกมยังอยู่ในขั้นพัฒนาและไม่ได้รับการ optimize อย่างที่ควร ทำให้มีปัญหาหลายอย่างมากๆ ตั้งแต่ปัญหา performance บั๊กต่างๆที่พบเห็นได้เป็นปกติ และในส่วนของในโหมด Single Player ก็ยังไม่มีวี่แววว่าจะปล่อยออกมาให้เล่นตอนไหน โดยสรุปของเกม Star Citizen จากที่ตัวเกมไม่ได้เป็นเกมตัวเต็มอย่างเป็นทางการ แต่เป็นเกมที่กำลังพัฒนาอยู่ แต่ตอนนี้ตัวเกมก็เป็นเกมอีกเกมหนึ่งที่น่าเล่น เข้าใกล้กับเกมดีเข้าไปเรื่อยๆ แต่ว่าเราก็ยังไม่รู้ว่าตัวเกมนั้นพร้อมที่จะปล่อยตัวเต็มออกมาณตอนไหน เพราะว่าความทะเยอทะยานของผู้พัฒนาที่ดูเหมือนว่าจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ อย่างไม่หยุด สวนทางกับ Engine ที่ตอนนี้ผมค่อนข้างเป็นกังวลว่ามันอาจจะเข้าใกล้ทางตันขึ้นมาเรื่อยๆ เนื่องด้วย Engine ตัวนี้นะใช้พัฒนามาอย่างยาวนาน จะตามยุคและความทะเยอทะยานของผู้พัฒนาไหวหรือเปล่า ก็ต้องรอดูว่าเขามีการปรับแต่งแก้ไขอย่างไร และผมก็ขอนิยามเกมนี้ว่าเกมของผู้ทะเยอทะยานที่ไม่หยุดทะเยอทะยาน No Man's Sky เกมสำรวจอวกาศสุดทะเยอทะยานพัฒนาโดยชอนเมเรและทีมงาน Hello Game โดยเปิดตัวครั้งแรกในปี สองพันสิบสาม เกมถูกนำไปโชว์ในงาน อี ทรี ในปี สองพันสิบสี่ และตัวเกมก็ถูกเลื่อนวางจำหน่ายออกไปและจำหน่ายจริงในปี สองพันสิบหก โดยทองชอนเมเรและทีมงานผู้พัฒนาก็ออกมาบอกถึงความทะเยอทะยานที่มีตัวตัวเกมไว้ว่า ตัวเกมจะเป็นเกมผจญภัยอวกาศอันกว้างใหญ่และมีดวงดาวนับพันที่เกิดจากการสุ่มให้เราออกไปสำรวจ เราสามารถตั้งชื่อดาวที่เราค้นพบได้ ถ้าหากเรานั้นเป็นคนค้นพบเป็นคนแรก รวมถึงชื่อสิ่งมีชีวิตต่างๆ หากเราค้นพบมัน เวลามีผู้อื่นมาเจอ ระบบก็จะแสดงชื่อว่าเรานั้นเป็นคนค้นพบ ผู้เล่นสามารถสำรวจได้อย่างอิสระ มีอารยธรรมที่แตกต่างกันทุกดาว และมีโอกาสน้อยมากที่นั้นที่จะเจอผู้เล่นอื่น เพราะความเป็นไปได้ในการสำรวจนั้นเยอะมาก นั่นคือสรุปทั้งหมดของความทะเยอทะยานที่ทางทีมงานผู้พัฒนาออกมาพูดและบอกกับเหล่าเกมเมอร์ นับตั้งแต่ตัวเกมปล่อยตัวอย่างออกมาตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ ในงาน อี ทรี รวมถึงการออกมาพูดเกี่ยวกับตัวอย่างเกมของผู้พัฒนา ทำให้เหล่าเกมเมอร์มีความคาดหวังไว้สูงมาก เกี่ยวกับตัวเกมว่าจะมีความหลากหลายในการสำรวจ ให้อิสระมากๆในการสำรวจ และเหล่าเกมเมอร์ก็พร้อมที่อยากจะเข้าไปเล่นเกม รวมถึงคาดหวังต่างๆนานา ว่าตัวเกมมันจะออกมาดี และรอคอยกันอย่างใจจดใจจ่อ และเมื่อวันนั้นมาถึง วันที่เหล่าเกมเมอร์นั้นรอคอย วันที่ตัวเกม No Man's Sky นั้นเปิดให้เล่นอย่างเป็นทางการ กลับไม่เหมือนที่คาดเอาไว้ เกมไม่เหมือนกับที่ทางผู้พัฒนาได้พูดเอาไว้เลย เกมเป็นเพียงเกม single player ต่างกับตอนแรกที่คาดว่าจะเป็นเกม multiplayer ดวงดาวที่ไม่มีความหลากหลายมักจะเจอในแบบซ้ำๆ การเดินทางที่ยุ่งยาก ระบบการเล่นก็ซ้ำซาก การต่อสู้บนภาคพื้นดินที่แสนจะธรรมดา และพ่วงมาด้วยปัญหาต่างๆทางด้านเทคนิคมากมาย ทั้ง frame rate ตก บั๊กต่างๆที่พบเห็นเป็นปกติ จึงทำให้เหล่าเกมเมอร์ณขณะนั้นที่คาดหวังตัวเกมเอาไว้สูง แห่กันวิจารณ์เกมไปในแง่ลบเป็นอย่างมาก ด้วยตัวเกมที่มีปัญหาและไม่คล้ายกับที่ทางผู้พัฒนาได้พูดเอาไว้เลย ตัวเกมถึงขั้นโดนสอบสวนจากองค์กร เอ เอส เอ ในอังกฤษว่าเข้าข่ายโฆษณาหลอกลวงเกินจริงหรือไม่ ถึงจะมีกระแสแง่ลบในตัวเกมมากมาย ทางทีมงานอย่างชอนเมอร์เรย์และทีมงาน Hello Game เกือบทั้งหมดก็ได้ออกมาก้มหน้าขอโทษแฟนๆ และทางทีมงานก็ได้เริ่มปล่อย patch ออกมาอย่างต่อเนื่องตลอด ห้า ปี ไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มเนื้อเรื่อง ภารกิจ การวาร์ปไปยังสถานที่ต่างๆได้ง่ายขึ้น การปรับปรุงแก้ไขระบบเศรษฐกิจในเกม ระบบการต่อสู้ ระบบกราฟิกที่สวยงามมากขึ้น เพิ่มโหมด multiplayer เข้ามา เพิ่มยานแม่อย่าง Feather Base ทำให้เกมมีความหลากหลายมากขึ้น เรียกได้ว่าเกมในตอนนี้ได้รับการยกเครื่องใหม่แทบทั้งหมด ต่างจากตัวเกมในปี สองพันสิบหก อย่างสิ้นเชิง ทำให้รีวิวเกมหลังๆก็ดีขึ้นมาก นักข่าวจากหลายสำนัก หรือรีวิวจากหลายสำนักก็ดีขึ้นด้วย ยกตัวอย่างอย่าง GameSpot ที่มีรีวิวในปี สองพันสิบเก้า ก็ให้คะแนนเกม No Man's Sky มากถึง เก้า เต็ม สิบ เลยทีเดียว No Man's Sky ตอนนี้ไม่ได้เป็นเกมที่แย่เหมือนในอดีต ในตอนนี้เรียกได้เต็มปากเลยว่าเป็นเกมดีเกมหนึ่งที่น่าเล่นเลยทีเดียว เข้าใกล้ความหวังความทะเยอทะยานของทีมงานผู้พัฒนาเข้าไปทุกที ถึงแม้ตอนนี้ยังไม่เหมือนอย่างที่พูดเอาไว้ซะทีเดียว แต่ก็มีการเพิ่มระบบหลายอย่างที่ดีกว่าเข้ามา ทำให้ตัวเกมแตกต่างจากปี สองพันสิบหก เป็นอย่างมาก และผมขอนิยามเกมนี้ว่า เกมของผู้ทะเยอทะยานที่ไม่หยุดพัฒนา
Humanity has always hunted for knowledge in the unknown.
มาถึงเกมสุดท้ายอย่าง Starfield เกมขับยานอวกาศสุดทะเยอทะยานที่กำลังวางขายเร็วๆนี้ พัฒนาโดย Bethesda Game Studio และชายที่ชื่อ Todd Howard ผู้พัฒนาชื่อดังที่พัฒนาเกมดังๆมาแล้วอย่าง Skyrim และ Fallout สี่ โดย Starfield ได้เปิดตัวครั้งแรกในปี สองพันสิบแปด ว่ากำลังพัฒนาอยู่ และพร้อมขายในปี สองพันยี่สิบสาม นี้ ตัวเกมใกล้วางจำหน่ายเต็มที่แล้ว ทางผู้พัฒนาก็บอกว่าปล่อยของให้เห็นระบบต่างๆภายในเกม รวมถึงพูดถึงความทะเยอทะยานของผู้พัฒนาเองที่มีต่อเกมนี้ว่าเป็นอย่างไร เริ่มต้นกันที่ระบบที่น่าพูดถึงและน่าสนใจมากที่สุดในเกมนี้คือ ระบบขับยานอวกาศที่สามารถขับขึ้นลงดาวเองได้ ต่อสู้กับยานลำอื่น แต่งยานเองได้อย่างอิสระ รวมถึงจะมีผลต่อภายในของยานอีกด้วย นอกจากนี้ทางผู้พัฒนายังได้โชว์ระบบแต่งตัวละครที่มีความหลากหลายระดับหนึ่ง และในระบบนี้ยังมีระบบภูมิหลังของตัวละคร ซึ่งส่งผลต่อการเล่น และยังมีความสามารถติดกับภูมิหลัง ระบบลักษณะนิสัยที่จะส่งผลต่อการเล่นในเชิงลึก ทำให้การเล่นนั้นมีมิติและหลากหลายมากขึ้น ซึ่งตัวละครภายในเนื้อเรื่องและในฉากก็จะมีเอกลักษณ์แตกต่างกัน ภูมิหลังต่างกัน ลักษณะนิสัยต่างกัน ระบบสุริยะที่มีมากกว่า หนึ่งร้อย ระบบ มีดาวเป็นพันๆดวงให้เราได้สำรวจ มีฝ่ายต่างๆภายในเกมที่มีเอกลักษณ์ต่างกัน และยังมีระบบคู่หูที่ออกสำรวจร่วมกับเรา สามารถสร้าง outpost ที่สามารถปรับแต่งได้อย่างอิสระภายในดวงดาว นอกจากนี้จึงมีระบบสแกนสิ่งมีชีวิต และระบบ combat ที่เปิดเผยออกมาว่า เราสามารถเล่นได้ทั้ง เอฟ พี เอส และ ที พี เอส สลับกันไปมาได้ ศัตรูเองก็จะมีความแข็งแกร่งโดยอ้างอิงจากเลเวล นอกจากนี้ยังพูดถึงระบบ quest และระบบอาณานิคมต่างๆบนดวงดาวที่มีความหลากหลายและแตกต่างกัน โดยตอนนี้ทางผู้พัฒนาก็ออกมาบอกแล้วว่าตัวเกมเป็นเกม single player โหมดเนื้อเรื่องจะมีบทสนทนามากกว่า Skyrim ถึง สอง เท่า และนี่คือสรุปทั้งหมดคร่าวๆของระบบต่างๆที่ทีมงานนั้นออกมาพูดและนำเสนอภายในคลิปตัวอย่าง สี่สิบห้า นาทีที่ปล่อยออกมา หลังจากงานอีเวนต์เกมที่ผู้พัฒนาได้เปิดเผยรายละเอียดของเกม และปล่อยวิดีโอความยาวประมาณ สี่สิบห้า นาทีออกมา เหล่าเกมเมอร์ไม่น้อยก็คาดหวังไว้กับเกมนี้ไว้สูงมากๆ เนื่องจากชื่อเสียงของทีมงานผู้พัฒนา รวมถึงมีการเปิดเผยวิดีโอภายในเกม ที่แสดงให้เห็นระบบต่างๆ และ gameplay บางส่วนออกมาแล้ว ทำให้อดคิดไม่ได้ว่าเกมนี้น่าจะเป็นเกมที่เข้าชิง Game of the Year ของปีนี้แน่นอน ต่อไปนี้จะเป็นการวิเคราะห์ประกอบกับความคิดเห็นส่วนตัวสำหรับความเป็นไปได้ที่ตัวเกมจะเป็นอย่างที่ผู้พัฒนาพูดเอาไว้ ถึงแม้จะมีวิดีโอประกอบปล่อยออกมา แสดงถึงระบบต่างๆก็ตาม แต่มันก็มีความเป็นไปได้ที่จะออกมาไม่เหมือนเลยซะทีเดียว เราจะมาเริ่มกันที่ Todd Howard กับ Bethesda Game Studio หากใครติดตามข่าวสารในวงการเกมมาสักพัก ก็น่าจะรู้จักกับ Todd Howard เพราะเขานับเป็น game director ที่มีความสามารถมากๆ แต่ก็ต้องบอกว่าในอีกแง่มุมหนึ่งเขาก็มีข่าวกระแสตอบรับจากแฟนเกมที่ไม่ดีนัก นับจากการพัฒนาเกม Skyrim และ Fallout สี่ เนื่องจากหลายครั้งเขาพูดให้ความหวังกับเหล่าเกมเมอร์มากจนเกินไป หรือพูดเกินจริงหลายต่อหลายครั้ง ตั้งแต่คุณสามารถปีนเขาลูกไหนก็ได้ใน Skyrim จริงๆแล้วมันก็ปีนได้แหละ แต่มันก็ มันก็ปีนไม่ได้ในเวลาเดียวกัน ผมจะเอาภาพประกอบอธิบายให้เห็นภาพอย่างชัดว่ามันปีนแบบนี้ แต่เขานับว่ามันปีนได้ นอกจากนั้นเขายังบอกอีกว่า Skyrim จะมี quest นับพันที่ทำให้ผู้เล่นเล่นได้ไปตลอดกาล แต่ quest นับพันของเขานั้นก็จะเป็น quest แบบเดิมๆ เหมือนเอา quest เก่ามาวนทำใหม่ แต่ต้องบอกก่อนว่าทั้งสองเกมมันเป็นเกมที่ดีนะ แต่ตอนที่โปรโมทเดินออกมาพูดเกินจริงไปหน่อย ส่วนทาง Bethesda Game Studio อันนี้ก็มีประเด็นที่น่ากังวลเหมือนกัน เพราะว่าถ้าหากใครติดตามหรือเล่นเกมค่ายนี้ ก็จะรู้ว่าผู้พัฒนามักวางจำหน่ายเกมพร้อมกับบั๊กน้อยใหญ่จำนวนมหาศาล จนเหล่าเกมเมอร์ต้องรอผู้พัฒนาตาม patch แก้ไขหลายเดือนจนกว่าจะเข้าร่องเข้ารอย ให้สามารถเล่นได้อย่างปกติ ไม่มีปัญหาอะไร อันนี้เราก็ต้องเผื่อใจไว้ส่วนหนึ่งสำหรับประวัติทีมงานผู้พัฒนาและ game director ของเกมนี้ โอเคถึงเวลาวิเคราะห์แล้วว่าระบบต่างๆในตัวเกมมีความเป็นไปได้มากแค่ไหน ถ้าใช้พูดแล้วก็ระบบหลักๆอย่าง การขับยานอวกาศ ระบบ combat การสลับเปลี่ยนมุมมองระหว่าง ที พี เอส และ เอฟ พี เอส ระบบเลเวลตัวละคร การอัปเกรด skill แต่งตัวละคร การสร้าง outpost ระบบคู่หู ทั้งหมดที่พูดมาเนี้ย อันนี้มีความเป็นไปได้อยู่แล้ว เพราะว่าเกมสมัยนี้หลายเกมมันก็โชว์ให้เห็นว่ามันทำได้ และนอกจากนั้นทีมงานเองก็เคยทำระบบต่างๆเหล่านั้นออกมาแล้วเหมือนกัน ทั้งใน Fallout สี่ และ Skyrim ส่วนตัวผมไม่ได้มีความกังวลเกี่ยวกับระบบที่พูดออกมาเลย เพราะว่าเขาเคยทำออกมาแล้ว และคิดว่าเขาน่าจะทำออกมาได้ดี กังวลมากที่สุดในข้างต้นก็คือระบบขับยานอวกาศ ที่เขาก็อาจจะไม่เคยทำ แต่เท่าที่ตัวอย่างปล่อยออกมามันก็ดูไม่ได้แย่มาก แต่จะดีมากแค่ไหน อันนี้ต้องรอดูกันตอนตัวเกมปล่อยออกมา ส่วนต่อไปจะเป็นระบบที่ผมค่อนข้างกังวล ระบบแรกคือระบบดาวต่างๆ ที่เขาบอกว่าจะมีเป็นพันดวง ที่ตอนนี้ก็เห็นความหลากหลายอยู่หรอก แต่ว่าจำนวนดาวมันจะถึงพันดวงเลยหรือเปล่า หรือความหลากหลายเนี่ยมันจะหลากหลายขนาดไหน เขาก็ไม่ได้พูดเอาไว้ มีความเป็นไปได้ว่าอาจจะเห็นดาวซ้ำๆกันอยู่ แต่ผมก็อยากจะเห็นดาวที่มันไม่ได้ซ้ำกันมากจนเกินไป และถ้าเอามาเปรียบเทียบกับเกมต่างๆ ที่พูดออกมาและยกตัวอย่างมาข้างต้นอีกสองเกม ความเป็นไปได้ที่จะถึงพันดวงเนี่ย ความเป็นไปได้ที่ต่ำมาก แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นไปไม่ได้เลย ส่วนการปรับแต่งยานอวกาศ อันนี้นี่ผมค่อนข้างชอบ แต่ว่าผมก็ค่อนข้างกังวลเกี่ยวกับภายในของยานอวกาศที่ไม่ค่อยชัดเจน ชิ้นส่วนมัน fix หรือเปล่า หรือว่าเราสามารถปรับแต่งชิ้นส่วนตรงนี้เป็นห้องอะไรก็ได้ ถึงแม้ว่าในตัวอย่างก็จะมีการปรับแต่งยานที่มีรูปร่างแปลกๆของทีมงาน แต่ผมก็ยังไม่ได้เห็นภายในของยานนั้นว่ามันเป็นยังไง เพราะดูว่ามันอาจจะซับซ้อนหรือเปล่า อย่าลืมว่าเราอาจจะใช้เวลาในบนยานนี้นานมากๆ เพราะเราจะต้องใช้มันในการเดินทางตลอด มันจะมีความซับซ้อนมากแค่ไหน ยุ่งยากไหมในการใช้งาน อยู่กับมันเป็นเวลานานจะรำคาญไหม หรือว่าเราจะต้องเดินผ่า ห้าถึงหก ห้องเพื่อที่จะลงยาน เพราะตอนที่เขานำเสนอเนี่ยเขานำเสนอการตกแต่งยานภายนอกซะเป็นส่วนใหญ่ ก็เลยไม่รู้ว่าภายในเนี่ยเขามีข้อจำกัดมากแค่ไหน ก็คงต้องรอลุ้นกันตอนตัวเกมปล่อยออกมา รวมถึงระบบลักษณะนิสัยที่ผมยังมองภาพไม่ค่อยชัดว่ามันเป็นยังไง ถ้าดูนะตอนนี้เหมือนระบบนิสัยเขาแค่ใส่มาอย่างนั้นอย่างนั้นหรือเปล่า เพราะว่าก็ดูไม่ได้ส่งผลกับ gameplay มาก แต่เอาเข้าจริงอาจจะน่ารำคาญสำหรับการเล่นก็เป็นได้นะ มาในส่วนที่ผมเป็นห่วงมากที่สุดก็คือ performance ของเกม จริงอยู่ที่ค่ายเนี่ยเขาทำ performance ของเกมออกมาได้ดี แต่ก็ยังน่าเป็นห่วงอยู่ดี เพราะเหมือนความทะเยอทะยานของผู้พัฒนาที่พยายามจะยัดเอารายละเอียดต่างๆเข้าไปอีก นอกจากระบบต่างๆ แล้วยังมีรายละเอียดต่างๆเข้าไปอีกเนี่ย มันจะใหญ่เกินไปสำหรับเกมเกมนี้หรือเปล่านะตอนนี้ แล้วมันจะส่งผลต่อ performance มากแค่ไหน ส่วนตัวผมคิดว่ากระทบแบบเต็มๆเลยแหละ แต่ก็จะหนักหน่วงแค่ไหน และแก้ไขอย่างไรเนี่ย เราก็คงต้องรอติดตามตอนที่ Starfield เนี่ยวางขายจริงๆ และติดตามกันต่อไปสำหรับ Starfield เกมแห่งความหวังปี สองพันยี่สิบสาม
You are go for launch.
จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้กับเกมอวกาศสุดทะเยอทะยานที่เรานำมาเปรียบเทียบและวิเคราะห์กันเพื่อรอการมาถึงของ Starfield คลิปวิดีโอนี้ที่ผมนำอีกสองเกมมาเปรียบเทียบและพูดถึงเพราะอยากให้เห็นว่าในอดีตมีเกมที่ทะเยอทะยานคล้ายๆกันนี้ปล่อยออกมาแล้วหรือว่ากำลังพัฒนาอยู่แล้วเป็นอย่างไรบ้าง ถึงแม้ว่าผู้พัฒนาจะเป็นคนละทีมงานกัน แต่ก็มีความทะเยอทะยานที่คล้ายกันอยู่ในบางส่วนแตกต่างกันด้วยช่วงเวลาและเทคโนโลยีที่พัฒนาณตอนนั้น หากทุกคนคิดเห็นยังไง สามารถเข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันได้ สุดท้าย หากใครชื่นชอบ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม TheGloryGame เพื่อคอยติดตามคอนเทนต์ใหม่ๆ แล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ